อันนี้ต้นบักตะละเฮาเนาะจ้ะ เทื่อแรกว่าตั้งแต่เพิ่นสิบ่เป็นค่ะพี่น้อง เพิ่นเป็นอยู่จ้า เพิ่นเป็นอยู่พี่น้อง ว่าแต่เพิ่นสิตายเนาะจ้ะ ก็เอาไม้สักไว้เนาะจ้ะพี่น้อง เพราะว่าย้านพ่อบ้านเพิ่นมาตัดถูกเนาะจ้ะ บัดนี้เดี๋ยวเราไปเบิ่งต้นมะขามหวานเราว่ามันสิยังอยู่บ่ น่าจะไปแล้วล่ะพี่น้อง เพราะว่าบ่เห็นเลยจ้ะ บ่เห็นเหงา โอ้ยนี่เห็นแต่แต่เหงาพี่น้อง นี่จ้ะ ต้นมะขามหวานเราเหลือแต่เหงาจ้ะ พ่อบ้านเพิ่นตัดไปแล้วจ้ะเรียบร้อยจ้า บ่ยังเลยจ้ะต้นมะขามหวาน ปลูกไว้สองต้นค่ะหม้องนี้ ไปเบิดแล้วนี่แถวนี้ นี่ค่ะ หัวสิงไคเรากำลังงามค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ หัวใหญ่ๆงามๆพี่น้อง นี่ค่ะ สวยงามจ้ะ หัวสิงไคสองเหงาจ้ะพี่น้องงามอยู่จ้ะ ต้นกล้วย ต้นข่าเฮาจ้ะ อันนี้ต้นตะกบเฮา นี่ค่ะพี่น้องห้อยเพิ่นตัดพ่อบ้านเพิ่น เทื่อแรกว่าแต่สิบ่รอดนี่นี่ แต่ก็เป็นอยู่ เอ้า สู้ชีวิตแรง เดี๋ยวเรามาเบิ่งทุเรียนเราจักหน่อยจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะต้นทุเรียนเรา อันนี้ใบเพิ่นก็ถูกแดดมั้ง สงสัยถูกแดดจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ แดดส่องเพิ่นช่วงนี้ แดดส่องค่ะพี่น้อง ใบก็เลยเป็นสีใหม่ๆเนาะจ้ะ เดี๋ยวเราสิทำการรดน้ำแล้วก็เอาปุ๋ยมาใส่ค่ะ มื้อนี้เราได้ปุ๋ยยูเรียมาเนาะจ้ะ นี่จ้ะต้นที่เราเอามาปลูกใหม่เด้อจ้ะพี่น้อง นี่ค่ะ ใบเพิ่น สิแม่นเพลี้ยหรือเป็นหยังก็บ่รู้คือกันจ้ะ นี่จ้ะ เราสิตัดออก น่าจะเป็นเพลี้ยหรือเป็นหยังนี่ล่ะพี่น้อง เดี๋ยวเราสิเด็ดออกเนาะจ้ะ นี่พี่น้อง อยู่ดีๆใบก็เป็นแบบใหม่ๆเนาะจ้ะนี่เป็นประมาณนี้ เดี๋ยวสิเด็ดใบมันออกใบใหม่ๆถ้าเบิ่งมันสิเป็นจั่งใดมันสิเป็นได้บ่ ถ้าบ่เป็นก็เอาตัวอื่นมาปลูกค่ะพี่น้องบ่เป็นหยังค่ะเพราะว่า เราเพาะต้นบักทุเรียนไว้อยู่จ้ะสามต้น เพาะไว้สามต้นอยู่บ้านกำลังหาหม้องลงอยู่จ้ะ ถ้าอะโวคาโดต้นนี้บ่เป็นเราก็สิเอาต้นทุเรียนมาใส่ นี่ค่ะออกหน่วยแล้วจ้ะพี่น้อง นี่ค่ะ